เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านที่สามก็คือ ด้านศาสนาด้านศาสนาข้อข้อที่สามเอาเขียนเลยค่ะด้านศาสนา อืม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เป็นปัจจัยสำคัญทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นนอกจากเกี่ยวกับความเชื่อแล้วเกี่ยวกับสภาพทางภูมิศาสตร์ทำให้มีอาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับทำเครื่องมือต่างๆขึ้นมาใช้ ก็จะมีภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ทำให้เกิดปัจจัยเกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกด้านหนึ่งก็คือทำให้เกิดปัจจัยก็คือ ทางด้านศาสนา อย่างเช่น พิธีนี้ เขาเรียกว่าพิธีอะไรคะ เอาเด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 า อ่าเก่งเขาเรียกว่าทำขวัญนาค อ่า การทำขวัญนาคนะคะชายไทยทุกคนเนี่ยอาจจะนอกจากรับใช้ทหารแล้วก็ต้องบวชแทนบุญคุณพ่อแม่แต่ก่อนบวชหนึ่งวันเขาจะ โกนหัวโกนคิ้วเป็นนาคก่อนแล้วก็มีการทำขวัญนาคเพื่ออบรมสั่งสอนให้นาครู้บุญคุณพ่อแม่นะคะซึ่งซึ่งคนที่ทำขวัญนาคเนี่ยจะต้องมีภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือจะต้องเป็นคนที่เป็นคนดีคนทำขวัญนาคนะต้องเป็นคนดีเสียงดีนะคะเสียงดีด้วยเพราะต้องแหล่ใช่ไหมคะแหล่ทำขวัญนาค ถือว่าต้องมีใจรักถึงจะทำได้คนทำขวัญนาคทำไม่เป็นทุกคนนะคะต้องเป็นคนที่มีภูมิปัญญาในเรื่องของการทำขวัญนาคได้มีเสียงที่ดีแล้วก็เป็นคนดีด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาในเรื่องของด้านศาสนา อันนี้ เห็นไหมคะ อ่า ต่อไป อันนี้ด้านศาสนาในเรื่องของ วันเข้าพรรษาเอาเขียนค่ะเข้าพรรษา ในวันเข้าพรรษาเนี่ย จะเกิดปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นมาก็คือในวันเข้าพรรษาแต่ละท้องถิ่นเขาจะมีการแห่อะไรนะ แห่อะไรนะ เขาเรียกว่าแห่อะไร อ่าแห่เทียนพรรษา มีการแห่เทียนพรรษาดูภาพนี้เห็นไหมคะ การแห่เทียนพรรษาทำให้เกิด ภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องของด้านการแกะสลักเทียนเป็นรูปต่างๆสวยงามมาก ต้องมีความรู้ความสามารถในการแกะสลักจึงถึงจะทำได้ใช่ไหมคะทุกคนแกะสลักได้ไหม ให้พวกเราไปแกะสลักได้ไหมทำไม่สวยทำไม่ได้แน่นอนต้องมีภูมิปัญญาต้องมีความรู้ต้องมีความสามารถนะคะถ่ายทอดกันมาอันนี้เป็นเทียนที่เขาแกะสลักสวยงามมากอันนี้เห็นไหมคะสวยไหม สวยมากเลยนะคะดูภาพนี้ ยิ่งสวยมากเลยนะถ้าไม่มีฝีมือทำไม่ได้เลยถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่น อ่าต่อไป พิธีที่ทำในวันออกพรรษาอีกพิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือ อ่าในด้านของการตักบาตรเทโว นะคะอ่าบันทึกค่ะการตักบาตรเทโว เป็นพิธีเกี่ยวกับ ทำหลังจากการออกพรรษาแล้วนะคะตักบาตรเทโว ตักบาตรเทโวนะคะ ตักบาตรเทโวใครเคยไปใครเคยตักบาตรเทโวบ้างยกมือสิ ไม่เคยเลยเหรอคะ พระจะเดินเป็นแถวธุดงค์ลงมาเลย อ่า เคยเคยไหมเคยพ่อแม่เคยพาไปไหมคะ อาจจะทำหลังจากวันออกพรรษานะคะเป็นพิธีเกี่ยวกับการออกพรรษา นอกจากนี้ จังหวัดที่เขามีพิธีหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นก็คือ เขาเรียกว่าประเพณีชักพระอ้าวเขียนเลยค่ะนี่สำคัญ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช พิธีชักพระเป็นภูมิปัญญาตรงไหนก็คือการแต่งพาหนะที่ใช้บรรทุกพระลากจะมีสองแบบลากพระทางบกกับลากพระทางน้ำนะคะ ก็จะตกแต่งเห็นไหมมีการตกแต่งเป็นรูปพญานาคตกแต่งลวดลายสวยงามถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านศาสนานะคะ เป็นการพิธีลากพระหรือชักพระเป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียงความสามัคคีในการทำบุญทำทาน นะคะ เขาเรียกพิธีชัก ชักพระหรือลากพระ พิธี ออกพรรษานอกจากนี้ก็จะมีอะไรอีก พิธี ไหลเรือไฟไหลเรือไฟ นะคะก็ตกแต่งสวยงามนะคะตกแต่งสวยงาม ไหลเรือไฟ ทำหลังพิธีในวันออกพรรษานะคะทำในตอนออกพรรษาพิธีไหลเรือไฟพิธีชักพระ ตักบาตรเทโว ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปราสาทผึ้งทำปราสาทผึ้ง จากไม้ปราสาทผึ้ง อ่าปราสาทผึ้งนี้นะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เขาเอาไม้ไผ่มาจากตอกสานเป็นรูปปราสาทเอากาเอากาบกล้วยมาแทงหยวกเป็นลวดลายสวยงามมาปิดมามุงเอาขี้ผึ้งมาต้มให้เปื่อยเอามะละกอดิบมาแกะสลักนะคะติดด้ามไม้ไผ่จุดในจุ่มในน้ำผึ้งและจุ่มในน้ำเย็นมาทำเป็นรูปดอกไม้เรียกว่าดอกผึ้งหรือดอกผึ้งนะคะ จะมีความสวยงามมากถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านศาสนา นะคะผู้ที่มีความรู้เท่านั้นถึงจะมาสามารถทำได้ ทุกคนไม่สามารถทำได้ต้องมีความรู้ถ่ายทอดไปยังรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยอะไรคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นมี สิ่งสำคัญอยู่สามอย่างก็คือ สิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดปัจจัยทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือด้านความเชื่อ สองในด้านของ ภูมิศาสตร์สามในเรื่องของ ศาสนานะคะค่ะวันนี้ นักเรียนก็จะรู้แล้วนะคะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิปัญญาท้องถิ่นมีอะไรบ้างนะคะก็กลับไปอ่านเพิ่มเติมมานะคะสนใจไปอ่านเพิ่มเติมมาว่าเอ๊ะศาสนามีอะไรบ้าง ทางด้านความเชื่อมีอะไรบ้างนะคะในเรื่องทางภูมิศาสตร์มีอะไรบ้างเราจะเห็นว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดภูมิปัญญาชาวบ้านขึ้นมานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ